เนี่ยช่วงนี้กำลัง ประมาณนี้ ปีที่3จะเข้าปีที่4เริ่ม ออกตัวนี้ แต่ก่อนจะเป็น กล้วยหอมทองตรงช่องกลางตรงนี้เคลียร์พื้นที่แล้ว ให้มะพร้าวน้ำหอมขึ้นอย่างเดียว นี่แหละครับต้นมะ กออะไรเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องเคลียร์ออกเนี่ย ให้เหลือแต่ต้น มะพร้าวน้ำหอม กล้วยหอมทองเราจะย้ายขึ้นไปข้างบน คือฝั่งโน้นข้างบน ต่อไปจะเป็นทำข้างบนจะเป็นลานกล้วยหอมทอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อปลา บ่อปูเดี๋ยวผมจะทำให้ ฝั่งนี้จะเป็น สวน หน่อไม้เลี้ยง เนี่ย นี่เป็นหน่อไม้ กอไผ่ อยากจะได้หน่อไม้ก็ต้อง สั่งจองก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ขายไม่ทัน หน่อไม้เกิด ไม่ทัน เนี่ย ประมาณนี้นี่คือ สวนไผ่หน่อไม้ นี่แหละครับบรรยากาศด้านใน ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีหน่อเท่าไหร่ ครับ นี่บรรยากาศข้างใน โอเค